ชีวิตต้องสู้ต้องทนอยู่เพียงตามลำพัง บากบั่นเอากายแลกตังลำบากเพียงใดต้องทนฝืนอยู่ เงินเดือนน้อยนิดคนรักจึงไม่ยอมทนอดสู้ น้ำตาไหลรินพลั่งพลูไม่มีใครร่วมทางสร้างฝัน ชีวิตต้องสู้ต้องทนอยู่และไม่เคยถอย หยาดเหงื่อที่มันไหลย้อยยังรอคอยคนมาร่วมฝัน อยากมีสักคนที่มองเห็นคุณค่าของฉัน มาคอยร่วมจับมือกันช่วยเดินตามฝันด้วยกันกับอาย หัวใจสะอื้นทุกค่ำคืนน้ำไหลออกตา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับมาพบกับผมอีกคลิปหนึ่งบ่าวโอ๋อินดี้ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องวันตะเกียที่ผมยางครับที่ผมยางทายจนไปหอดพุ่นครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะ ผม จะหาเมล็ดสุกของมันผลสุกของมันคือสีแดงครับผมมันมีที่สีเขียวครับพ่อแม่พี่น้อง สมุนไพรชนิดนี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสมุนไพรสุดยอดเลยครับพ่อแม่พี่น้องเป็นยาอายุวัฒนะชั้นเลิศเลยครับพ่อแม่พี่น้องเพียง ใช้เมล็ดผลมันเนี่ยครับผลสุกของมันกินไปปุ๊บมันจะชะลอความแก่ทำให้ผิวปึงเปล่งปลั่งครับผมตามตำรับยาไทยเชื่อว่า เพียงแค่ท่านทานเมล็ดของมันวันละ4เมล็ด จะทำให้อายุยืนอยู่ยงคงกระพันทำให้ผิวพรรณเต่งตึงชะลอความหนุ่มความสาวยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นครับพ่อแม่พี่น้องและก็มีเสน่ห์ยั่วยวนเพศตรงข้ามอีกด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง เพียงแค่ท่านกินวันละ4เมล็ด หรือ4เม็ดนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง จะช่วย เพราะ เป็นยาอายุวัฒนะสุดยอดครับผมตามตำรับตำรายาไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องมันจะเป็นสมุนไพรชนิดอะไรและชื่ออะไรครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยว ผมสิมาบอกวิธีเฮ็ดวิธีทำครับง่ายๆครับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่ท่านกินทีเดียวก็เป็นยาอายุวัฒนะยาอายุวัฒนะหมายถึงครับครอบคลุมจักรวาลนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าผมไม่ได้มาอธิบาย เป็นข้อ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 นะผมอธิบายร่วมเลยครับไอสมุนไพรตัวนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องมันจะชะลอความแก่ไม่ให้ผมหงอก ให้หนุ่มให้สาวแต่งตึงขึ้นครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลยก่อนที่จะมาทำวิธีเฮ็ดวิธีทำครับพ่อแม่พี่น้องไปเลยครับ สมุนไพรชนิดนี้ก็มีชื่อว่า พรหมตีนสูง หรือ ชื่อ ตามพื้นบ้านเราเรียกว่าว่านขันหมากเศรษฐีนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับนี่เด้อเบิ่งครับนี่เด้อนี่เมล็ดมันครับนี่เมล็ดของมันจะเป็นอย่างนี้ครับผมนี่ครับ นี่ครับ เป็นสมุนไพรที่ว่าใกล้สูญพันธุ์แล้วครับพ่อแม่พี่น้องมันสิบ่ค่อยพอง่ายๆครับผมมองใดมีมันก็สิมี พอสมควรอยู่แต่ว่าไม่ได้เจอมันง่ายๆนะครับเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรที่สุดยอดมากครับผมเป็นสมุนไพรที่เป็นอายุวัฒนะได้สุดยอดเยี่ยมมากเลยครับสามารถ กินไปแล้วชะลอความแก่ ทำให้ผิวพรรณแต่งตึงครับผมแล้วก็ทำให้มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามอีกด้วยครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพียงตำรับตำยา โบราณของเราครับผม มีความเชื่อว่า เพียงแค่รับประทานครั้งละ 4 เม็ดแต่ต้องเป็นผลสุกเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เบิ่งครับผลสุกของมันเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอมองนี้เลยครับมองนี้เลย เชื่อว่าเพียงรับประทานวันละ4เมล็ดครับพ่อแม่พี่น้อง4เมล็ดนะแต่การรับประทานเมล็ดห้ามเคี้ยวนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันจะมีรสขมขื่นครับผม ขมขื่นแล้วก็ ทำให้ ปากพองเป็นหนองได้นะครับพ่อแม่พี่น้องให้กลืนไปเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเพียงกลืนนะครับผมนี่นะวันละ4เมล็ดจะทำให้อายุ อยู่ยงคงกระพันอายุยืนยาวครับผมผมไม่งอกครับผมผิวพรรณก็แต่งตึงครับพ่อแม่พี่น้อง ผิวพรรณก็แต่งตึงจะดูเป็นหนุ่มเป็นสาวหมดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง รวบรวมเลยครับผมรวมความหนุ่มความสาวมาไว้ที่เดียวหมดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ความเชื่อตั้งแต่โบราณโบราณ เป็นมาอย่างนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับ พรหมตีนสูงหรือ ว่าน ขันหมากเศรษฐีครับพ่อแม่พี่น้อง นอกจากนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องยังใช้เป็นยาบำรุงร่างกายครับผมทำให้ร่างกายแข็งแกร่งขึ้นครับผมไม่เหนื่อยไม่ล้าไม่หอบ และทำให้ร่างกายว่องไวขึ้นครับพ่อแม่พี่น้องแก้อาการอ่อนเพลียครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคนที่มีอาการเรื้อรังครับผมเกี่ยวกับร่างกาย ไม่ว่าอาการไหนก็แล้วแต่เรื้อรังนะครับผมมันก็จะมีอาการที่ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นสำหรับคนอาการอ่อนเพลียด้วยครับเด้อขออภัยครับบอกผิดสำหรับคนอาการอ่อนเพลียนะ จะมีอาการค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะครับพ่อแม่พี่น้อง นอกจากนั้นครับพ่อแม่พี่น้องยังมีอีกต้นของมันนี่ด้วยครับพ่อแม่พี่น้องต้นของมันยังใช้ต้มกินเป็นยาระบายครับพ่อแม่พี่น้องที่ข้อสำคัญเลยครับผมเกี่ยวกับท่านชายครับผมท่านชายที่ไม่ค่อยสู้ศึกครับผม ใช้ทั้งลำต้นของมันเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องใช้ทั้งลำต้นของมันเลยครับผมไปต้มกิน แก้กำหนัด ช่วยเพิ่มพลังวังชาทางเพศ และช่วยให้สู้ศึก ภรรยาได้อย่างดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยเพิ่มกำหนัดนะครับผมนี่แหละสำหรับคนที่เป็นกำหนัดกำเนิดอีกอย่างก็แล้วแต่ครับเกี่ยวกับ เรื่องบนเตียงครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยครับผม สำหรับ พรหมตีนสูงชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์นะครับพ่อแม่พี่น้อง พื้นบ้านเฮาก็เรียกว่านมหาเศรษฐีหรือว่านขันหมากมหาเศรษฐีครับผมขันหมากเศรษฐีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็มีเพียงเท่านี้เด้อครับสำหรับ สรรพคุณหัวข้อหลักๆของมันครับผมพ่อแม่พี่น้องที่ผมอธิบายไปเนี่ยคือหัวข้อหลักๆของมันที่น่าจะใช้ เชื่อจะใช้คุณได้อย่างดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันเป็น ยาอายุวัฒนะอยู่แล้วครับพ่อแม่พี่น้องก็บ่ต้องอธิบายหลายครับพ่อแม่พี่น้องเขาก็เลยอธิบายหัวข้อหลักๆมาให้เพียงส่ำนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราไปดูวิธีเฮ็ดวิธีทำกันเลยครับพ่อแม่พี่น้องว่ากินแบบไหนกินที่ถูกต้องกินไม่ให้ปากบงปากบวมต้องกินแบบไหนครับพ่อแม่พี่น้องต้องใช้ลำต้นมันแบบไหนให้ยางมันออกจากต้นแบบไหนไปเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยต้นของมันเด้อเบิ่งไปก่อน ก่อนที่จะไปอธิบายครับ บัดนี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องเราไปทำความรู้จักกับลำต้นของมันแล้วครับพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ เรามา ทำความ เข้าใจว่าต้องกินแบบไหนต้องใช้ส่วนไหนของมันครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะมาเริ่มกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ลำต้นของมันนะครับผม ใช้ทั้งต้นทั้งรากทั้งใบหมดเลยทั้งเมล็ดดิบเมล็ดสุกเลยนะครับขันนี้นะทั้งต้นทั้งรากทั้งใบครับพ่อแม่พี่น้องนำไปสตูภาษาแพทย์ครับพ่อแม่พี่น้องนำไปสตู สตูหมายถึงทำยังไงก็ได้ให้ยางข้างในเนี่ยมันออกครับพ่อแม่พี่น้อง ทำให้ฤทธิ์ยาในลำต้นของมันเนี่ยอ่อนลงซะก่อนครับพ่อแม่พี่น้องให้มันอ่อนลงก่อนสักหน่อยนึงครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากนั้น นำทั้งต้นเลยทั้งต้นทั้งรากทั้งใบทั้งผลสุกของมันเมล็ดดิบของมันเนี่ยไปตากแดด 4-5 วันครับพ่อแม่พี่น้อง 4-5 วัน แล้วค่อยเอามาต้มกินหรือเอาไปย่างไฟเอาไปลนไฟให้น้ำยางมันไหลออกก่อนครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ค่อยเอาไปต้มกินด้วยครับพ่อแม่พี่น้องเด้อส่วนเมล็ดสุก ห้ามเคี้ยวนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะมันจะทำให้ ปากเราเนี่ย บวมพองเป็นหนองครับพ่อแม่พี่น้องเมล็ดสุกของมันเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องหรือเราจะเอาไป ตากแดดให้แห้งทำเป็นยาลูกกลอนกินก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้องก็เนี่ยครับผม มันก็มีแค่นี้เองครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ เป็นยาอายุวัฒนะอย่างดีเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะท่านชายนะกำหนัดท่านชายครับพ่อแม่พี่น้องสู้ศึกแฟนสาวได้เป็นอย่างดีครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคนที่บ่ค่อยสู้เด้อช่วยเพิ่มพลังวังชา กับเพศชาย ได้อย่างดีครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องผมก็ได้มา อธิบายเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับ ยาอายุวัฒนะ ตัวนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับฟังกันแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวโอ๋อินดี้ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนมีความสุข ความเจริญ ทำมาค้าขายก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์นะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวโอ๋อินดี้ขอลาไปก่อนเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ